สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อม Inverter ไฮบริดขนาด สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ หลายคนชอบบอกว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างไฟฟ้าเนี่ยแค่ย้ำปิ้นย้ำตะกั่วเนี่ยก็ได้ตังค์แล้ว แต่เดี๋ยวมาดูเคสนี้นะ ย้ำมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือนี่ ดูขีดวงกลมที่วงกลมไว้ อันนี้คือจุดที่ต้องให้ผู้ช่วยไล่ย้ำตะกั่วย้ำเสริมตะกั่วทั้งบอร์ดนี่ดูดิผมวงไว้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็เรียกได้ว่าทั่วทั้งบอร์ดนะครับนี่นะ อ่าอุปกรณ์มันเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ มันไม่เหมือน R ตัวหนอนนะ R ตัวหนอนมันจะย้ำง่ายกว่า เอส เอ็ม ดี เนี่ยย้ำอ่าใส่ความร้อนเยอะเกินไปตะกั่วเยอะเกินไปมันหลุดออกเลยก็มีหลุดหายชิบหายเลยก็มีนะครับนี่เห็นไหม ทำไมต้องย้ำทั่วทั้งบอร์ดเดี๋ยวมาดูกันซูมให้ดูนี่ อันนี้ยังไม่ชัดนี่อันนี้ยังพอมีตะกั่วให้เห็นอยู่ แต่ไอจุดที่ว่าหลุดร่อนอย่างเห็นได้ชัดอย่างจุดนี้เห็นไหมนี่ คือตะกั่วมันบางมากนะครับเขาอบตะกั่วมาบางจากโรงงานทีเนี้ยเวลาใช้งานไปสักพักนี่จุดนี้บางมากเห็นไหม ใช้งานไปสักพักเกิดความร้อนเกิดอะไรเกิดการสั่นสะเทือนจากการขนส่งชิปหลุดหายเลยก็มีมันทำให้เครื่องทำงานผิดพลาดนะครับ เห็นไหมจุดนี้ อ่ะกี่ตัวแล้วเนี่ยเห็นไหมต้องไล่ย้ำไล่เสริมตะกั่วทั่วทั้งบอร์ดเลยนะครับ เรียกได้ว่าซ่อม MOSFET ช็อตซ่อม ไอ จี บี ที ช็อตเนี่ยยังง่ายสักกว่าต้องมาไล่ย้ำตะกั่วทั่วทั้งบอร์ดแบบนี้ซะอีกนะครับ จุดเสียมันไม่ชัดเจน เคสนี้มาด้วยอาการเครื่องติด error นะครับ เครื่องติด error มาไล่เช็ค MOSFET แล้ว ไอ จี บี ที แล้วไม่ช็อตไล่เช็คภาคจ่ายไฟไม่เสีย แต่เครื่องติด error ก็อันเนื่องมาจากชิปพวกนี้แหละนะครับนี่บางจุดไม่เกี่ยวหรอกอย่างตัวนี้เป็น feedback ฝั่ง Battery มันไม่เกี่ยวกับเคสนี้ แต่ว่าก็ต้องย้ำอยู่ดี เพราะว่ามันจะทำหน้าที่ตรวจสอบแรงดัน Battery ถ้าจุดนี้เพี้ยน R เพี้ยน R หลุดร่อน R crack อย่างนี้ มันก็จะตรวจสอบแรงดันแบตเพี้ยน ก็จะเพี้ยนกันไปใหญ่อีกนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องทำกันทั้งบอร์ดเห็นไหมนี่ มันไม่ใช่แค่ย้ำตะกั่วนะ เรียกได้ว่า มันต้องย้ำตะกั่วเนี่ยงานซ่อมมันจะยากกว่าซ่อม ไอ จี บี ที ช็อตซะอีกนะครับ บางคน สงสัยว่าแค่ย้ำตะกั่วไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ มีแค่ลงทุนย้ำตะกั่วแค่นั้นทำไมคิดราคาแพงจังนะครับ ผมบอกเลยว่าซ่อม ไอ จี บี ที ช็อตยังง่ายกว่าย้ำตะกั่วทั่วทั้งบอร์ดแบบนี้ซะอีกนะ มันเสียเวลานะครับ จุดเสียไม่ชัดเจนแล้วก็ต้องย้ำทั้งบอร์ดแบบนี้แม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะประหยัดตะกั่วไปไหนนะงานจีนก็ประมาณนี้นะ แต่งานจีนดีๆมันก็มีมันมีหลายเกรดนะครับ ทุกวันนี้มันก็จีนหมดนั่นแหละ แต่งานจีนเกรดที่ว่าไม่แพงมากก็ประมาณนี้เจอประจำนะครับ ใครใช้เครื่องของตัวเองอยู่แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าอาการแปลกๆเพี้ยนๆนะครับ แรงดันวูบวาบขึ้นลงบ้าง กระแสไม่นิ่งกระแสเพี้ยนบ้าง วัตต์เพี้ยนบ้างขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละสาเหตุนะครับ ก็คืออบตะกั่วมาบางนะครับ แล้วก็ไม่ได้เคลือบบอร์ดอะไรมาหนาอย่างเท่าที่ควร เวลาเจอกระแทกแม้กระทั่งกระแทกจาก การขนส่งมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ บางคนเจอแจ็คพอต เปิดเครื่องมาพังตั้งแต่วันแรกก็มีติดตั้งใช้วันแรกพังเลย ติดต่อส่งซ่อมผมก็เลยถามว่าทำไมไม่ส่งประกันนะครับเขาบอกว่าสั่งมาจากจีนส่งประกันไม่ได้ต้องส่งเครื่องกลับไปที่จีนแม่งานเข้าเลยก็ต้องส่งช่างซ่อมนอกเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะก็คุณภาพตามราคานะครับคำนี้จริงเสมอนะเอาไว้วิเคราะห์พิจารณาไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อเครื่องกันเอาเองนะครับว่าทำไมเครื่องราคามันแตกต่างกันนะครับ